อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยอ่ะสวัสดีรอบเช้าวันนี้เออไม่รู้จะเล่นอะไรก็กดเข้ามาอีกแล้วนะครับนะ Zombie Outbreak นะไม่ได้อยู่ในช่วง Go Time แต่อย่างใดนะรอบเช้ามารายชื่อไม่ค่อยโดนใจเลยเกมหาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยกดเข้าเกมนี้มาเออเลื่อนเลื่อนดูไม่ค่อยมีคนเล่นแต่ก็เห็นมีคนไปเล่นมาจองหนึ่งอยู่ช่วงนี้มาจองหนึ่งมัน fever หรือไงก็ไม่รู้นะเออแต่ก็ ไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่พี่จริงว่ามาจองแม่งเล่นทุกทีก็ไม่ค่อยได้ตังค์อ่ะเออมาจองสองวันนั้นได้มาสี่ห้าร้อยเองใช่ไหมจ่ายยากจ่ายเย็นขนาดเข้าฟรีสองสามทีแม่งจ่ายหลักจิบอะหลักสิบหลักจิบเหี้ยอะไรล่ะเออนะหลักสิบอะเออ bet สาม bet ห้าจ่ายร้อยเดียวอย่างเงี้ยเออนะก็ถือว่าไม่โอเคสำหรับเราเท่าไหร่นะครับนะกดเข้าเกมนี้มาก็รอบล่าสุดที่เข้ามาก็โดนแดกแต่ก็ ชั่งน้ำหนักอยู่ระหว่างเกมพี่หมากับเกมนี้นะแต่รู้สึกว่าเกมนี้จะเขาเรียกว่าไงวะเกมนี้ก็มีคน นะมีคนบอกว่ามันดีกว่าพี่คิงก็เลยคิดว่าเกมนี้ <laughs> เกมนี้ดีกว่าเออแต่ก็ มันก้ำกึ่งว่าพูดยากเกมหมาก็ดีนะอ่ะโอเคไหมครับนะกดเข้ามาแล้วเอามาพันหนึ่งวันนี้นะ ช่วงนี้ก็เล่นอยู่ไม่กี่เกมนะบอกตรงๆเลยเกมหมาก็รอบล่าสุดที่ไปมาพี่คิงว่ามันก็จ่ายยากนะเออแต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็ก็ดูดีกว่าหลายเกมอ่ะกูบอกเลยเออ อืม ฟลุปแม่นะอีกสักดอกก็ไม่ได้ แต่ช่วงนี้ก็สิงสิงสถิตกันก็นะถ้าเป็น เอฟ ซี ในช่องเราก็เกมนี้แหละเออ มันนั้นก็ไปอยู่แพ็กเมติกกันเลยแต่แพ็กเมติกปรับ bet มาแล้วพี่คิงไม่ค่อยอยากเล่นเลยเออ อืม ได้เลยไหมไม่ได้เลยเลย อืม แต่เกมนี้นะเอาจริงๆนะ กูเล่นมาน่าจะยี่สิบรอบเหลือแล้ว เมื่อไหร่มันจะขึ้นสองแถว เออไอ้ยังไม่ได้เลย มันจะเป็น feeling ยังไงว่าเวลามันได้สองแถวนี่นะพี่คิดว่ามันน่าจะจ่าย over อยู่นะเออ อยากได้บ้างอ่ะ อืม อืมอุ้ย ความหวังหมู่บ้านแม่ มาไหมอุ้ย สักโบรสักโบรลงมาฟลุปอือหือสักโบร โปรช่องสองไม่ได้แม่นะ วาสนาผู้ใดโอ้โหมันไม่ได้จริงว่ะช่องสองเนี่ย มันต้องลงมาสองแถวติดกันน่ะนะพี่คิงเห็นแม่งจ่ายเวอร์เยี่ยๆไปเลยคูณร้อยเลยนะเอาจริง อืมโอ้โอ้โอ้เอ้ยสวยเก็บไปครบลูกยี่ห้าตัวสุดท้ายเออน่ารัก เอ้ยทำไมอย่างนี้ก็พอมีลุ้นแล้ว ทำไมอย่างนี้พอมีลุ้นแล้วได้ยินอะไรไหมไม่ได้โอ้โห อุตส่าห์ลงเบิ้ลนะครับ เสียของสัตว์ เออ โอ้ดอกเมื่อกี้ถ้าได้เบิ้ลนะสวยเลย อืม คูณห้าสิบแล้วไหมครับ คูณห้าสิบแล้วไหมครับ ลงมาดีๆมาลงมาดีๆมาอย่ายึกยักมา คำนวณก่อนมาเร็วคูณห้าสิบหกนี่ก็น่าจะได้หรอกร้อยสองร้อยอยู่แหละ อย่าข้ามแม่งดิลีลา อืม อย่าเปรตอย่าเปรตอย่าเปรตแต่เช้าขอร้องปึ๊บอ่ะ ป๊บป๊บไปเยอะ สวยๆอุ้ยขวดเขียวขวดเขียวสวยเลยขวดเขียวนี่สวยเลยขวดเขียวขวดเขียวไม่ลงแม่ง โอ้หกสิบสี่แล้วเนี่ยเอ้ยโอ้โห มีคูณแต่ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะครับ มีคูณแต่กูไม่ได้ใช้อีกแล้วนะครับ โอ้ โอ้โหเป็ดจริง อุตส่าห์ได้คูณเร็ว ไอ้เหี้ยมาว่าวทิ้งหมดโอ้โหเข้าเนื้อสองร้อย ไอ้ยะ อือหือ อือหือ เปิดวีคกันด้วยความเจ็บปวดเลยนะ เปิดวีคกันด้วยความเจ็บปวดเลยนะเออแต่พอเข้าเข้าช่วงเข้าใกล้ปลายเดือนเนี่ยนะ ธรรมดา และยิ่งสามสี่วันก่อนสิ้นเดือนเนี่ยโอ้โหนะครับเป็นที่รู้กันนะสยอง ไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายจริงๆแม่งมาหุ่นว่าวทิ้งหมดอ่ะเออ มาไปครับ อืม กูระเบื่อแล้วเกิน scatter สองตัวในเกมเนี้ย ถ้าแถมทีสักสามหมุนสามหมุนเนี่ยพอได้ใจชื้นหน่อยนี่แม่งไม่ได้เยี่ยอะไรไงเนี่ยดู อืม ไม้แรกเขาทำไว้ดีไม้แรกเขาทำไว้คูณหกสิบเลยนะเพื่อนครับ ไม้แรกเขาทำไว้คูณหกสิบเลยนะเพื่อนครับอย่าให้มันน้อยหน้า อย่าให้มันน้อยหน้า เอาคูณก่อนได้ไหมเอาคูณก่อนได้ไหมอืมคูณแม่งไม่ให้ อืมเอา ยี่ห้ามาสวยๆปึ๊บปึ๊บอืม สิบสองเอง ปึ๊บแต่เก็บหมดก็โอเคเก็บหมดก็โอเค ปึ๊บเก็บหมดก็โอเคปึ๊บไม่หมดอีกแล้วโอ้ทำไมตัวสุดท้ายไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยไม้แรกอะดูดี อันนี้อะไรเนี่ย อืม อ่ะผมมานี่ลงบ่อย ปึ๊บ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 โอ้โหยัดป้อม เฮ้ย ท้อใจเลย เห็นคูณหนึ่งแล้วอึ้งเลย ตัดออกก็ได้นะเหี้ยคูณหนึ่งสองสามเนี่ยเอาจริงด้านในนี้แม่งเริ่มจากสองสามห้าอะไรอย่างเงี้ยไปเลยนะ จริงไม่ควรจะมีนะหนึ่งสองสามเนี่ย อืม อืมเจริญ อืมเอาได้เก้าดอกนี้ ปึ๊บ โบ๊ะ มี มีมีมีเคมีเคมีเออยังดียังได้สิบ อืมปึ๊บ สวยๆนะลูก สวยๆนะลูกเอหนึ่งใบปึ๊บปึ๊บไม่ได้โอ้ทำไมไม่ได้ช่องสามเลยอ่ะ อืม อืม อืมเอาอีกแล้วสองสามห้า อายา ผมอันนี้พี่คิงว่ากระโดน มีสิทธิ์สูงมีสิทธิ์สูง ยังไงเข้า free spin มาเร็วมาเร็ว แป๊บแป๊บอืมอ่ะโอเคไอ้เหี้ยถึงช่องสามแล้วแต่ไม่ได้ตัวถูก คูณห้าเอง มาเร็ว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 อืมไม่ครบช่องอีก ไอ้ยาสองหมุนแล้วสองหมุนแล้วโอ้ ไม่สวยเลย อืม อืมได้ไหมเคอุ้ยได้เจเบาอีกปึ๊บ มีเอ้ยดอกสุดท้ายไม่ได้อีกแล้ว แต่ถือว่าวันนี้คูณโอเคเนี่ยสองไม้คูณสี่สิบกว่าน่าจะจบห้าสิบแหละ เมื่อกี้หกสิบกว่าปัญหาคือพอคูณมาคำนวณหายแต่ไม้นี่เยอะคูณห้าสิบได้สองร้อยกว่าเนี่ยอืม ปึ๊บขวดเขียวลงมาลูก ขอคำนวณก่อน scatter ก็ได้ลงมาปึ๊บแม่นะโอ้ยยังได้ แม่งโอ้ยหกสิบกว่า scatter มาเถอะนะคนดี คนดีของพี่ ลงสักทีก็ได้ไอ้โอ้โหแม่งไม่ลงให้ครบไปเลย โอ้ ดูเหลือทำเหี้ยอะไรในช่องสามเนี่ย เวรกรรม อืม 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 ด้านนอกก็เหงาเหงา อืม ด้านนอกก็เหงาเหงาอยู่อ่ะไปฝากด้านในดีกว่า วันนี้ด้านในยังพอมีคูณบ้างคูณหกสิบกว่าอะไรอย่างนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงนะเอออย่าไปพูดถึงคูณร้อยเพราะยังไม่เคยได้เลยนะครับ อืม ฟึบฟึบฟึบ เปียะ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  อืมเปียะ ช่องสามน้องหญิงอือน้องหญิง น้องหญิงของท่านพี่ มันจะไม่ลงโอ้มันชอบติดอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วคือน้องหญิงนี่แม่งเป็นตัวที่จ่ายเวอร์ไปเลย อืม อืม แต่วันนี้คูณโอเค นะวันไหนที่มันไม่โอเคเนี่ยมันจะไม่ข้ามยี่สิบเลยแต่วันนี้คูณเนี่ยสามสิบนี่ก็สำหรับกูก็ถือว่าสูงแล้วนะสำหรับพี่คิงก็ถือว่าสูงแล้ว อืม มีคนเคยได้คูณแบบสองร้อยกว่าที่มาโชว์วันนั้นใช่ไหมโหดจริงไงเล่นยังไงว่าคูณสองร้อยกว่าแต่วันนั้นเหมือนที่เอาไหมพี่คิงดูมันก็คือวายสองแถวนะ อยากได้ feel แบบนั้นบ้าง อืมแล้วถ้ามันเป็นแถวยี่สิบห้าสองแถวแล้วมึงเอ้ยบันเทิงความบันเทิงเกิด เนี่ยได้อยู่นะวันนี้คูณอ่ะ สี่สิบนี่ห้าสิบแล้วปึ๊บโป๊ะวันนี้คูณสวย ขอลงสวยๆสักรอบหนึ่งเนี่ยเป็นบุญหัวสักทีหนึ่งนี่น้องหญิงกับถุงแดงก็ได้นี่ อืม ไม่ได้อีกแล้วเจ็ดหมุนนะครับ อืม แล้วติดว่าวซะเก่งติดว่าวซะเก่ง ปึ๊บปึ๊บ ดูหกสิบกว่าแล้วเออ สักทีได้ไหมสักทีได้ไหมเจ็ดสิบแล้วเนี่ยโอ้โหนี่เยอะสุดแล้วเนี่ยวันนี้มาสักปุ๊บอือหือไม่ให้จริง K เอย A เอยก็ยังดีถ้า K เอย A เอยมันยังได้หลักร้อยไง โอ้ โอ้โหก้ำกึ่งวันนี้ อืม อือหือสามหมดแล้ว โอ้โอ้ เค เอ เค เอ ไม่ขอเยอะนะเนี่ยขอ เค เอ ไอ้โอ้โหแม่งไม่ให้ ไม่ขาดทุนแต่ก็จ่ายหน่อยก็ดีมั้งครับอืมจ่ายจริงแต่กูว่าเบา กูว่าเบาปึ๊บปึ๊บ เค นี่ก็ได้จริงเหรอวะอืม โอ้โห สามบาทกำไรโอ้โหกูน้ำตาจะไหลกูท้อหัวใจเหลือเกินโอ้โหคุณจะเก้าสิบแล้วดูเก้าสิบเอ็ดด้วยไม่ใช่คุณจะเก้าสิบ มันไม่จ่าย อืมเนี่ยถ้าลายนี้เหี้ยหล่นนะเมื่อกี้คูณเก้าสิบได้เป็นร้อย อืมสี่ห้าร้อยเหลือกูบอกมึง อืม เนี่ยลายอย่างนี้ควรจะอยู่เมื่อกี้อืม สิบหกคูณเก้าสิบอย่างเงี้ย ปึ๊บดอกละพันนะอืม ปึ๊บบึ๊บอืมอ่ะเนี่ยทีอย่างเงี้ยไหลทีอย่างเงี้ยไหล ทีอย่างเงี้ยไหล แม่ง หัวอุ่นหน่อยๆแล้วเนี่ย อือหือโอเคไม่ว่ากันนะครับ วันนี้มีของฟรี <laughs> เออไอ้เหี้ยวันนี้มีของฟรี จะด่าก็ด่าไม่เต็มปากแต่ขอมาที่จ่ายสักนิดสักหน่อยก็ได้เยอะ อืมเอาโอ้มาเปิดแรกคูณสอง ดีงาม อุปชด อืม โอ้โหลายสวยมาต้นหมดเลยปึ๊บ เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม้ดูนี่เต็มเลยดู อืม กำไรเถอะพี่ กำไรเถอะนะพี่นะ กำไรเถอะนะพี่นะ เออโอ้ยได้อยู่ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ขอหมวกเขียว หมวกเขียว ถุงแดงก็ได้มาสักตัวเอ้ยโอเคอ่า อ่ามาเร็วมาเร็วอุ้ยเอ้ยสวยเรียบร้อยอ่ากำไรเรามาเลย <laughs> เออ น่ารักขึ้นมาหน่อยโอ้โหพอไม่ขาดทุนแล้วค่อยน่ารักขึ้นมาหน่อยไหมครับ โอ้โหดอกนี้สวยจัด จะได้เยี่ยมมาตอนคูณไม่มีอีกแล้ว แต่เบ็ดเจ็ดก็ถือว่าได้แหละอืม อืมอ่ะอุ้ยไม่ได้เหรอโอ้ยได้สิบได้สิบได้สิบโอเคโอเคยังได้ยังได้ยังได้ โอ้ยเยี่ยถ้าหมวกเขียวนี่สวยเลยหมวกเขียวนี่สวยเลยไม่ลงตอนนี้เบ็ดเจ็ดจ่ายมาหกร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ของฟรี ของฟรีจะด่าก็ไม่ได้ อืม อืม อ่ะได้ไหมได้ คิว อาร์ คิว เอ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ เค สาม ปึ๊บโอเคแหมเอ้ย เนี่ยพอลายสวยๆมึงคูณ คูณสักกูท้อเลยหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยอืม โอเคมาเหลือสองหมุนสวยๆสักที อืมโอเคแต่เขาไม่ว่าไม่น่าเกลียด หกร้อยกว่ายังดีถือว่ายังโอเคนะ มา อืม อืม โอ้ย โอ้ยแต่เกมนี้ด้านในอย่าไปหวัง หลอกเยอะ ด้านในนี่ยังไม่เคยได้เลยแต่ด้านนอกเราได้สองสามทีแล้ว อืม อืม มา โอเคอยู่มีคำนวณอยู่ ไม่น่าจะเข้าซ้ำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมโอเคไม่ว่าไม่น่าเกลียดมา สักกรึบสักกรึบ แต่นี่คูณโดยรวมก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าแย่เลยเออสำหรับพี่คิงถือว่าได้อยู่วันนี้ อืม ว่าจะมีไม้นี่แหละที่ไม่ดีอืมอืมอืม อ่าโอเคมาแล้วตัวแรกขอสี่ยี่ห้าโอ้โหสอง เอ้ยยา อืม อืมเอาแล้ว เสร็จแล้วอืม ทำแม่งดิ โอ้โห อืม แปดหมุนเออเอา สองอีกแล้วโอ้ยไม่มีตัวอื่นแล้วละลูก อืม เก็บไปครบไม่ครบอีกโอ้โหเวรกรรม เวรกรรมปึ๊บสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์อ่าโอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดิ อืมโอ้ทำไมมันไม่เก็บไปเลย อืมที่หายแล้วผมอันนี้โดนเล่นคืนแล้วไหมครับ อืม อืม ฟรีมาให้ดีใจเล่นแป๊บนึงนะ เอาคืนไปหมดแล้ว โอ้นี่ยาวนานมาก ครึ่งชั่วโมงผ่านไปยังไม่ได้อะไร เออจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายจะไม่ดูดก็ไม่ดูดนี่มันไม่รู้อะไรของมันอืม อย่าท้าทายอำนาจกูนะเดี๋ยวกูกด bet สิบแม่งเลยจบจบ เราเล่นไม่เอาหรอก ยังทรงไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เราค่อยๆไล่ไปดีกว่า อืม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 เหลือสองหมุน โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยปึ๊บ ปึ๊บ อืมหืมแม่งมานี้ร้อยเดียว อ่ะ จะกระโดดไป bet แปดก็เดี๋ยวมันจะ bet แปดมันหกร้อยมันจะเหลือสามร้อยเดี๋ยวมันจะเอาคืนไม่ได้เอา bet หกแล้วกันได้สองไม้ อ่ะไม่ปัดแล้วอย่าซื้อแม่งเลยจบจบ อย่างน้อย bet หกก็ยังอยู่ในเกณฑ์สูงเดี๋ยวมันเป็นมันไม่จ่ายขึ้นมาไปซื้อ bet สี่แม่งจ่ายยากอีกอืม เก็บไปครบ ลงก็ลงมาเลยลงก็ลงมาเลยอ่ะคิวได้โอ้หมวกเขียวสวยสัตว์ช่องสามลูกช่องสาม ช่องสามรบเดียวรบเดียวรบรบรบอือหือไม่ลง แล้วทีนี้วายหายแล้วเดี๋ยวคอยดูลงนะ ว่ามันกวนตีนมึงเชื่อกูไหมเดี๋ยวมันจะลงมาช่องสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือไปลงช่องสองโอเคไม่ว่ากัน ยังดี <laughs> ไม่กวนตีน เออโอ้คุณไม่สวยเลยอ่ะอืม เก็บไปครบลูกอ่า เออ อืมอ่ะคุณน้อยไม่ว่าแต่เก็บไปครบก่อนปึ๊บ อืม ลายสวยๆลงดอกเข้าฟรีเมื่อกี้รอบเดียวนะไม่ลงซ้ำเลย อืม อืม เรียบร้อยกูว่าเรียบร้อยตรงนี้ ตามแม่งอืม ด้านในนี่ไม่ต้องหวังเลยยากมากเลยครับ มีใครเคยเข้าฟรีด้านในมั่งยังวะ นะ เฉพาะกูมาในยี่สิบรอบแล้วไม่เคยเข้าเลยเออมีใครเคยเข้าบ้างยังแม่งบุญบุญหนาแล้วก็บอกมึงเกมเนี้ย อืมเรียบร้อย เรียบร้อยตรงนี้ อืม คิว เค ปั๊บโอ้คุณไม่สวยเลยมั้งครับ อืม ปึ๊บ สี่หมุน สี่หมุนอือหือ อือหือเอาแล้วสี่หมุนศูนย์บาทไหม มีสิทธิ์ ไม่มา เอ้ย ไม่ได้อะไรเลยแม่งกูนึกว่าได้ โอ้ น่าจะโดนวันนี้ดูทรงแล้ว ยึกยึกยึกยือ อืม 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 อืมหือ อ่ะได้ไปเจ็ดอีกไม้หนึ่งไหมครับ อุ้ย อุ้ยลงไม่ลง ลงไม่ลง ได้เคอ่ะลุ้นอีกดอกหนึ่ง ลงมาเร็ว ลงมาเร็วคนดีคนดีของพี่อือหือไม่พลิก ไม่มีฟุกรอบสองอ่ะเพื่อนครับมาหมดแม็ก อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไปแล้ววันนี้ สรุปไอ้ของฟรีจ่ายอยู่ไม้เดียวที่เหลือดูดหมดโอ้ อืม ไปแล้วสามนะ ไปแล้วสามนะครับ ไปแล้วสี่นะครับ อือหือฆ่าฉันได้ตายเถอะ อือหือ โอเค ปึ๊บเก็บให้ครบก่อนเก็บให้ครบก่อน ขอร้องขอร้องพี่ขอร้อง พี่ขอร้องไม่ได้อีกเป็นครับ โอ้โหเยี่ยเหนียวเลยวันนี้อืม ยอม ไม่ไหวปะครับ สู้ไม่ได้แล้ววันนี้ดูทรงแล้วแหละอุ้ย โอ้ตัวแพงหมดเลยซ้ายแดงขวาเขียวแล้วมันลงมาเอ้ยยังได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยลงเฉยเขียวช่องหนึ่งฟึบปึ๊บ โอ้โหถ้าเขียวลงช่องหนึ่งนี้ได้กำไรไปแล้ว ไม่ได้กำไรได้ทุนน่าจะได้สักสี่ห้าร้อยแหละดอกเนี้ย อืม อุ้ย อ่า อ่าโอเค ไม่แย่ไม่แย่สิบห้านี่ปึ๊บไอ้หมวกเขียวนี่ลงสักทีได้ไหมมึงลงหลายรอบไปนะ โอ้แต่มันเหลือสองหมุนแล้ว ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห เออ อุ้ยหมุนสุดท้าย อีกสามสิบแล้วเดี๋ยวกูหวดเป็นสิบเลยไม่ถึง อะไรเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยช่องนี้คือมาแล้วไม่คำนวณสักทีนึงทุกทีเลยมาทำเหี้ยอะไรถามจริงอืม อืมเอาอุ้ยเอ้ย เอ้ย ได้จริงเบ็ดสิบ เอาเอาลุ้นฟรีไหมครับ โอ้ มันท้าทายเราแล้ว มันท้าทายกูแล้วอืมไม่ได้ แม่มา เหนื่อย ท่านี้กูเหนื่อยเหลือเกิน จ่ายยากไปไหนก็ไม่รู้ อืม เก็บไปครบลูกเออนั่นแหละเก็บไปครบอ่าเปิดแรกสวยเปิดแรกสวยถ้าเก็บครบ ถ้าเปิดแรกเก็บครบก็สวยอยู่มาลูกมาสามสิบอืม มาเร็วมาเร็วมาเร็วลงสักปึ๊บอืม คือเกมนี้มันได้ทุก multiplier ไงเราเลยแบบ พอลุ้นจังหวะมันจะวีดกลับได้ถ้าเป็นเหมือนเกมอื่นนะมันจะไม่ค่อยได้ไง ปึ๊บแม่ อืม ศิลปินได้ไหมไม่ได้อ่ะ น่าจะรอบที่ยี่สิบได้แล้ว เออแต่เพราะวันนี้ก็น่าจะรอบที่ยี่สิบแล้วเนี่ยสองตัวด้านในเนี่ยอืม โอเคได้อยู่สี่สิบ นี่ตอนนี้กูอยากได้คำนวณมากกว่าฟรีสปินอีกนะกูบอกมึง มา สี่สิบแล้วนะครับ สวยอยู่อ่าโอเค ดอกนี้ได้ได้โอ้ได้ตัวถูกโอ้แต่ก็ยังดีเก็บคูณไปก่อน ปึ๊บเก็บไปครบเก็บไปครบ เก็บไปครบขอคูณก่อนอื้อโอเคยังดีปึ๊บไปยะ เค หนึ่ง เค หนึ่งจุกจุก เค หนึ่ง เค หนึ่งจุกจุกฟึบฟึบโอเคอ่าโอเคยังดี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 ห้าสิบแล้ว ยังมีความหวังกับตัวคูณอยู่ไหมครับแต่ไปหวัง free spin ไหมครับ ไม่ลงหรอกไม่ลงหรอกอุ้ย เคลงช้าไปหน่อยแม่เมื่อกี้ตอนวายมาเคมาดอกนี้น่าจะได้หลายตังค์อืม อืมอย่าว่าวสิลูกอะไรก็ได้เก็บเก็บไปก่อนลูกเอ้ยคูณห้าสิบนี้ได้เอออ่ะโอเค J A ปึ๊บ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 โอ้นี่เห็นไหมปึ๊บโป๊ะอ่ามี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 โอ้เก้ากับ J ปึ๊บอ่ะ J ได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บโป๊ะ ขวดเขียว ขวดขวดเก้าก็ได้มาเก้าโอเคอ่ะยังดีโอ้โหนะครับ แม่ดีใจได้เก้าเลยนะกูบอกมึงวันนี้ โอ้ ฟึบฟึบฟึบอืม เจ็ดหมุนคูณหกสิบนะครับ ปึ๊บอือหือ สักปึ๊บอ่ะ ได้หมดโอ้โหได้หมดถ้าสดชื่น อืม สี่หมุนโอ้โหคำนวณเถอะลูก อะไรก็ได้ลูกคำนวณก็พอเนี่ยเฮ้ย อืม โอ้ เป้าทิ้งหมด โอ้มันจะสวยคูณหกสิบเอาจริงถ้าคำนวณดอกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนั่นน่ะ โอ้นี่เราซื้อกัน เกือบยี่สิบไม้เหี้ยซื้อกันมืออีก อืมไม่ได้อะไรอีก ช่องสองโดนตัดไปแล้วนะครับนี่ถ้าเป็นยี่ห้ากูจะปวดใจมากโอเคโอเคหนึ่งไม่ว่ากันหนึ่งไม่ว่ากันอ่ะ อืม สามหมุนผ่านไป ไม่ได้อะไรเลย คูณเคินคูณเคินไม่ตกเลย อืม อืมเอาเจริญพรจบแล้วนะครับ จบที่ไม้นี่แหละถ้ามาเจ็ดแปดหมุนอย่างนี้แล้วมันยากแล้วโอกาสพลิกจะยาก อืม อืม อืมอืมไม่ครบอีก สี่หมุนสุดท้ายปึ๊บเอ โอ้ ถึงร้อยไหมเนี่ยมาเนี่ย อืม จบสิ้น อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยได้ดีว่ะดอกนี้ได้อ่ะ โอเคปึ๊บอ่ะอย่างน้อยยังได้สี่ไม้หนึ่งอุ้ย โอ้ที่ช่องสองลงสวยเลยนะ ช่องสองสวยเลยนะไม่ลงมันครับ ยังดียังดียังได้คืนมาบ้าง อ่ะ อืม อืมได้ไปถูกสักไม้ โอ้โหเหนื่อยวันนี้กูเหนื่อยมาก เออ ถุงแดงช่องสามถุงแดงช่องสาม บึ๊บบึ๊บบึ๊บอืมได้เจจบแล้ว ปึ๊บ อืม เหนื่อยใจ อืมเอาเยอะกดผิด ชิบหายแทนที่จะซื้อ bet เจ็ดได้เมื่อกี้อืม อ่ะ bet หกก็ได้ ปึ๊บ อืม อ่าได้ไหมได้ไหม ได้ไหมอืม เบากรึบ เบากรึบ อืมเอาบีเบิ้ลได้สิบเก้าปั๊บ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  ปึ๊บ ไม่อืมไม่ได้อีกแม่งอีกนิดเดียวอีกสามบาทอืม อืม กูสู้สุดใจแล้วนะครับโอ้โหนี่เราสู้กันแบบ สิบกว่าไม้ยี่สิบไม้แล้วโอ้โหไม่จ่ายเลย อืม อือหือ ท้อใจ <laughs> กูยิ่งเห็นสองสามห้าแล้วกูยิ่งท้อกว่าเดิม โอ้ free spin สักทีได้ไหม เป็นบุญตาสักทีได้ไหม อืม มาเร็วลูกมาเร็ว บับบับอืม เดี๋ยวถ้ามันไม่จ่ายเดี๋ยวพี่คิงลองไปเล่น bet สูงๆดูไหมครับ อืมสิบเอ็ดหมุน คูณสิบสามอืม อืม สุดยอดวันนี้สุดยอด ตึงจัด อืม อืม สิ้นเดือนนี่คือที่สุดของความแข็งแล้วครับเนี่ยดูจ่ายยากจริง เห็นไหม อืม อืมเอา เรายังมีความหวังอยู่ มันยังเหลือห้าหมุนไง มันอาจจะจ่ายไม้สุดท้ายก็ได้ถูกไหมเออ โอ้แต่วันนี้ตื้อจัด เออ ไปนั่งอ่านคอมเมนต์คลิปเก่ามาเออวันนี้มาพูดหน่อยไอเกมตกปลาที่เราลงไว้ตอนนู้นนะนะไอ demo เกมตกปลาของ PG ภาคใหม่อ่ะเออ มัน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 มีคนที่ไม่เข้าใจคำว่า demo หรือไงก็ไม่รู้นะมันบอกทดลองเล่นนี่ใช่มันคือทดลองเล่นไหมครับมึงงงอะไรวะไม่เข้าใจ เราพูดต้นคลิปตลอดเลยนะเวลาที่เรามีเราไปเล่น demo เราก็จะบอกทุกรอบว่ามันเป็น demo นะครับนะมึงดูจากทุนก็ได้ยี่แสนหนึ่งพูดทุกรอบ นะ บางทีก็งงๆพวกนี้ เราก็บอกอย่าเป็นทดลองเล่นนะมันจะงงอะไร บอกของปลอมของปลอมมันคือของปลอมนะครับมันคือทดลองเล่นนะอืม มา อุ้ยขวดเขียวเลี้ยวมาแม่นะขวดเขียวลงดอกนี้นี่เตรียมกรีดบอกเลย อืม อุ้ย ให้ความหวังอีกแล้วไหมครับ ให้ความหวังอีกแล้วไหมครับ โอ้เหลือสองช่องยาก นอกจากเคลียร์ไปก่อนไม่ได้หรอก อืม อืม อืมเอได้ตรงนี้อุ้ยโอ้คุณน้อย ได้ไหมไม่ไหล เรียบร้อยนะครับไม่มีพลิก อืมโอเค ยอม โอ้โหวันนี้ ครึ่งชั่วโมงกูว่าเกินวันนี้นะโอ้โหซื้อเป็นยี่สิบไม้มันไม่ยอมจ่ายมันจะไปดูดก็ไม่ดูดจะจ่ายก็ไม่จ่ายยึกยึกยึกยืสุดท้ายก็หมดอยู่ดีไหมครับนะมีจ่ายเข้าฟรีเมื่อกี้เบ็ดเจ็ดอยู่รอบเดียวที่เหลือแม่งไม่จ่ายเลยอ่ะโอเคไหมครับนะเดี๋ยวค่อยมาต่อรอบบ่ายแล้วกันวันนี้นะรอบเช้าพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมา เออนะอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ